皆さんおはようございますสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนมาเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นหน้าขวดแยมกันนะคะ開栓すると蓋の中央がポッと膨らみます。開栓するとก็คือพอเปิด แล้วตรงกลางของฝาเนี่ยมันก็จะพองตัวขึ้นมาปดโตเป็นคำเลียนเสียงธรรมชาติเสียงตอนที่มันปดตรงนี้เวลามันฟูมันพองตัวนะคะตรงฝาตรงนี้อันนี้มันก็บวมขึ้นเห็นไหมอาจจะมองไม่เห็นชัดเนาะอันนี้มันก็จะบวมขึ้นมาออกมาโยกูรุโตยะไอศครีมにもご利用くださいคำว่าご利用くださいเป็นรูปยกย่องนะคะภาษาญี่ปุ่นธุรกิจเนาะใช้พูดกับลูกค้าอันนี้คนขายเขาก็ไม่มุมมองคือเขาจะพูดกับลูกค้าก็ต้องใช้คำยกย่องนะคะถัดมาโยกูรุโตโยเกิร์ตยะก็คือเป็นเพียงตัวอย่างเนาะและหมายถึงก็มีคำนามตัวอื่นๆเหมือนจะทานกับโยเกิร์ตแล้วก็ไอศกรีมก็ได้นะนี่ไงกรุณาใช้ทานตรงนี้นะแล้วก็สามารถใช้ในอื่นๆได้ด้วยนี่ที่เป็นเพียงตัวอย่างเนาะตัวคำนามตัวที่สองก็คือไอศครีมนิโมเราลองไปเปลี่ยนดูนะคะถ้าเกิดภาษาพูดก็จะพูดว่าอย่างเช่นเนาะパンケーキやアイスにも使ってねเนี่ยในภาษาพูดไปแล้วค่ะ